สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆ ไปทำความรู้จักเจ้าสระเอกัน มาฝึกสะกดคำ ฝึกอ่านคำ และฝึกอ่านประโยคคำที่มีสระเอกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเนี่ย เราไปทำความรู้จักเจ้าสระเอกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ
ในคลิปนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องสระเอกัน แต่ก่อนที่จะไปทำความรู้จักเจ้าสระเอ คุณครูมีนิทานมาให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะ เป็นนิทานเรื่องงูเกเรกับชาวป่า เด็กๆช่วยกันสังเกตคำที่ผสมด้วยสระเอในนิทานเรื่องนี้ด้วยนะคะ แล้วช่วยกันจับใจความสำคัญว่านิทานเรื่องนี้มีใจความสำคัญว่าอย่างไรบ้าง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาฟังนิทานกัน นิทานเรื่องงูเกเรกับชาวป่า วันหนึ่ง ในฤดูหนาว ชาวป่าคนหนึ่งชื่อนายเก่ง เดินทางเข้าไปในป่าเพื่อหาชะเอม ซึ่งเป็นพืชใช้ทำยา ขณะเดินทางกลับบ้าน เขาพบงูตัวหนึ่ง นอนตัวแข็งอยู่บนทางเดิน เขาเกรงว่างูจะตาย ด้วยความสงสารจึงจับงูใส่เป้พากลับมาที่บ้าน เขานำงูมาผิงไฟ เปลวไฟช่วยทำให้งูอบอุ่นขึ้น งูเริ่มหิวจึงเลื้อยไปกัดเด็กที่นั่งเล่นอยู่ในเปล เสียงเด็กร้องไห้ทำให้นายเก่งและเพื่อนบ้านวิ่งมาดู เด็กได้รับการช่วยเหลือ ส่วนงูเกเรถูกไล่ตีจนตาย จากนิทานที่ได้ฟังนะคะ เด็กๆคิดว่าลักษณะนิสัยของงูควรนำมาเป็นแบบอย่างหรือไม่เพราะเหตุใด เด็กๆคะ เด็กๆว่านิสัยของงูในนิทานเรื่องนี้ค่ะเป็นอย่างไร เป็นงูที่มีนิสัยแบบไหนคะลูก มีนิสัยเกเรเก่งมากค่ะลูก แล้วเด็กๆควรนำมาเป็นแบบอย่างหรือไม่คะ ไม่ควร ไม่ควรเพราะอะไรคะลูก เพราะว่าถ้าเด็กๆเกเรนะคะ จะไม่มีคนรักเลย เก่งมากค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆไม่ว่าจะอยู่ที่บ้าน อยู่ที่โรงเรียน หรืออยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ เด็กๆไม่ควรเกเร ถ้าหากเด็กๆต้องการความรักหรือว่าอยากให้ทุกๆคนรักเด็กๆนะคะ เด็กๆต้องไม่เกเรนะคะลูก ถ้าเด็กๆเกเรจะเป็นยังไงคะ ไม่มีคนรัก เก่งมากค่ะ ฟังนิทานจบแล้ว ทีนี้นะคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลย เรามาทำความรู้จักเจ้าสระเอกันนะคะ สระเอเป็นสระเสียงยาวนะคะ สระเอเนี่ยเขียนไว้หน้าพยัญชนะต้นนะคะ เช่นคำว่าเท ส่วนวิธีเขียนสระเอนะคะ ให้เขียนโดยเริ่มต้นเขียนหัวจากเส้นบรรทัดล่าง แล้วลากเส้นตรงไปจดเส้นบรรทัดบนตามลูกศรดังนี้เลยนะคะลูก เด็กๆดูลูกศรแล้วก็ดูตัวเลขที่ครูกำกับไว้นะคะ ดูนะคะ หมายเลข1 เขียนหัวนะคะ วนหนึ่งรอบ แล้วก็ลากเส้นตรงขึ้นข้างบนเลย อีกครั้งนะคะเด็กๆ 1 2 เก่งมากค่ะ ลองอีกสักครั้งสิคะ พร้อมกันนะคะเด็กๆ 1 2 เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้จักวิธีเขียนสระเออย่างถูกวิธีแล้วนะคะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านสะกดคำสระเอกันนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปฝึกสะกดคำสระเอกัน คำแรกนะคะ คำนี้อ่านว่าเก เด็กๆคะ คุณครูจะอ่านนำเด็กๆนะคะ แล้วก็เด็กๆอ่านตาม 1 คำนะคะ เราจะสะกดกัน2รอบ ถ้าพร้อมแล้วเราไปสะกดคำกันเลยดีกว่าค่ะ คำแรกนะคะ อ่านว่าเก สะกดว่ากอเอเก กอเอเก เก่งมากค่ะลูก คำที่สองนะคะ คำนี้อ่านว่าเจ สะกดว่าจอเอเจ จอเอเจ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ คำนี้อ่านว่าเฮ สะกดว่าหอเอเห ไม้เอกเห หอเอเห ไม้เอกเห คำต่อไปค่ะ คำนี้นะคะ อ่านว่าเปร สะกดว่า ปลอเอเปร ปลอเอเปร คำว่าเปรนะคะ เป็นคำควบกล้ำ เพราะฉะนั้นนะคะ จึงออกเสียงปอปาและลอลิงพร้อมกันค่ะ คำต่อไปนะคะ คำว่าเตร สะกดว่า ตรอเอเตร ไม้เอกเตร ตรอเอเตร ไม้เอกเตร คำนี้นะคะก็เป็นคำควบกล้ำเช่นกันนะคะ จึงอ่านออกเสียงตอเต่าและรอเรือพร้อมกัน คำนี้นะคะ อ่านว่าเล่น สะกดว่า ลอเอนอเลน ไม้เอกเล่น ลอเอนอเลน ไม้เอกเล่น เด็กๆฝึกสะกดอ่านคำสระเอแล้วนะคะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำสระเอกันต่อเลยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาฝึกอ่านคำสระเอกันค่ะ คุณครูจะอ่านนำนะคะ เด็กๆอ่านตาม 1 คำอ่าน2ครั้งนะคะ พร้อมหรือยังคะลูก ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาอ่านคำสระเอกันเลยค่ะ คำแรก เต เต เป เป เซ เซ เท เท เข เข เฉ เฉ เก๋ เก๋ เก๊ เก๊ เป๋ เป๋ เป้ เป้ เลน เลน เอน เอน เล่น เล่น เข่ง เข่ง เก่ง เก่ง เว้น เว้น เน้น เน้น เต้น เต้น เก้ง เก้ง เด้ง เด้ง เล เล เตร เตร เหลว เหลว เพลง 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 ยากไหมคะเด็กๆ ไม่ยากใช่ไหมคะ ฝึกสะกดคำสระเอแล้ว ฝึกอ่านสระเอแล้วนะคะ กิจกรรมต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปฝึกอ่านประโยคคำที่มีสระเอกัน เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกอ่านประโยคที่มีคำสระเอกันเลยนะคะ เด็กๆเห็นภาพไหมคะ ภาพนี้นะคะ เป็นเด็กกำลังเทน้ำนะคะ ตัวอย่างประโยคก็คือ น้องเทน้ำ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ น้องเทน้ำ แต่ถ้าเด็กๆนะคะ อยากจะลองแต่งประโยคเอง เด็กๆก็ลองแต่งประโยคแล้วให้ผู้ปกครองช่วยฟังนะคะว่าประโยคที่เด็กๆแต่งนั้นน่ะมีคำสระเออยู่หรือเปล่านะคะ ภาพต่อไปเป็นภาพคุณแม่นะคะ คุณแม่ทำอะไรเอ่ย มีน้องอยู่ในเปลด้วยนะคะ คุณครูก็จะยกตัวอย่างประโยคว่า แม่ไกวเปล แม่ไกวเปล เฮกล่อมน้อง เฮกล่อมน้อง เด็กๆอ่านตามคุณครูเลยนะคะ คุณครูจะรวบประโยคเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มอ่านประโยคเลยนะคะ แม่ไกวเปล เฮกล่อมน้อง แม่ไกวเปล เฮกล่อมน้อง เด็กๆคะสองภาพนี้เด็กๆจะเห็นว่าคุณครูนะคะมีคำสระเออยู่ในประโยคทั้งสองภาพและสองประโยคเลยในประโยคแรกน้องเทน้ำนะคะ ประโยคนี้นะคะคำที่มีสระเอก็คือคำว่าเทนั่นเองนะคะ ส่วนประโยคที่2นะคะจากรูปภาพนี้ก็จะมีคำที่มีสระเอด้วยกันอยู่2คำนะคะ คือคำว่าเปรและคำว่าเฮ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ เรามาดู ประโยคต่อไปเลยดีกว่า เด็กๆคะ เด็กๆเห็นไหมคะที่นี่คืออะไร ที่นี่คือสถานที่อะไรคะลูก สนามเด็กเล่นนะคะ สนามเด็กเล่นเก่งมากเลยค่ะ คุณครูก็จะยกตัวอย่างประโยคว่า เด็กๆวิ่งเล่นในสนามเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ เด็กๆวิ่งเล่นในสนาม เก่งมากค่ะ ประโยคนี้นะคะคำไหนคะลูกที่มีสระเอ คำว่าอะไรเอ่ยคำว่าเล่น เก่งมากค่ะลูก มาดูภาพต่อไป เอ๊ะ เป็นภาพอะไรนะ ใครรู้จัก ใครรู้จักบ้างเป็นภาพอะไร จระเข้ เก่งมากเลยค่ะ คุณครูก็จะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะว่า เต้กลัวจระเข้ เต้กลัวจระเข้นะคะ ในประโยคนี้นะคะ มีคำสระเอด้วยกันอยู่2คำ คือคำแรกคำว่าเต้ คำที่2คือคำว่าเข้ เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ เด็กๆลองฝึกแต่งประโยคให้ผู้ปกครองฟังนะคะ แล้วก็ช่วยกันดูว่าช่วยกันอ่านว่าประโยคที่เด็กๆแต่งนั้นน่ะ มีคำที่มีสระเออยู่ในประโยคหรือเปล่า ประโยคต่อไปนะคะ น้องร้องเพลงเพราะ น้องร้องเพลงเพราะ ประโยคนี้นะคะคำไหนคะลูกที่มีคำ ที่มีสระเอ คำว่าอะไรคะลูกคำว่าเพลงเก่งมากค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ พี่เต้นรำเก่งมาก พี่เต้นรำเก่งมากนะคะ ประโยคนี้นะคะ มีคำที่มีสระเออยู่2คำ เด็กๆว่าเป็นคำว่าอะไรคะ คำว่าเต้น กับคำว่าเก่ง เด็กๆยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ประโยคนี้ล่ะคะ เอและเก๋ช่วยกันทำเวร เอและเก๋ช่วยกันทำเวร เอาแล้วประโยคนี้นะคะ มีคำที่มีสระเอด้วยกันอยู่3คำนะคะ คำแรกคือคำว่าเอ คำที่2คือคำว่าเก๋ คำที่3คือคำว่าเวร เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ เราไม่ควรเป็นเด็กเกเร เราไม่ควรเป็นเด็กเกเรนะคะ ประโยคนี้มีคำที่มีสระเอไหมคะลูก มีคำว่าอะไรคะ คำว่าเกเร เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ สุดยอดมากเลยนะคะ คุณครูยกนิ้วให้เลยค่ะ ยากไหมคะเด็กๆ คำที่มีสระเอ ไม่ยากใช่ไหมคะ เด็กๆต้องฝึกซ้ำย้ำทวนบ่อยๆนะคะ เด็กๆทำกิจกรรมร่วมกับผู้ปกครองก็ได้นะคะ ช่วยกันแต่งประโยคหรือว่าช่วยกันคิดว่า เอ๊ะ มีสิ่งไหนบ้างนะที่อยู่ข้างๆตัวเราหรือรอบๆบริเวณที่บ้านเรานะคะ มีคำสระเอ คุณครูอยากให้เด็กๆใช้เวลาว่างนะคะหมั่นฝึกฝนทบทวนนะคะคำสระเอบ่อยๆ แล้วเด็กๆจะอ่านเก่งมากขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แต่คุณครูขอปิดเป็นความลับก่อนว่าคลิปหน้าคุณครูจะมาสอนในเรื่องอะไรนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย